สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ มาพอกับดอลลาร์วันนี้วันที่ เจ็ด เมษายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้องนะครับผมมองได้มีตัวดีตัวเด็ดนะครับดอลลาร์ก็ติดเอามาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชม เอาไปพิจารณาเป็นแนวทางนำกัน มักชอบจังไดก็จังตัดใจกันอีกครั้งหนึ่งนะพี่น้องเนาะนะครับก็มีหลายสำนักนะครับที่ดอลลาร์ได้ลงไปคันผู้ใดยังท่านในเบิงยังท่านในชมก็สามารถเข้าไปติดตามรับชมย้อนหลังกันได้เด้อพี่น้องนะครับ ฝากไว้อีกจักหนึ่งช่องทางก็แล้วกันนะครับผมช่องดอลล่า ชาแนลนะครับมีตัวเลขแนวทางหลายหม่องหลายบอลหลายสำนักนะครับเอามาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชมกันนะครับมักชอบสำนักใดเลือกสำนักนั้นก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมคลิปนี้ดอลล่าก็จะมีตัวเลขแนวทาง อีกหนึ่งสำนักที่น่าสนใจน่าติดตามพี่น้อง ตัวเลขก็บ่หลายคู่บ่หลายชุดที่สำคัญนะครับเพิ่นกล้าปักหลักให้พร้อมพี่น้อง ปักหลักหน่วยให้นะครับผมมื้อนี้ ดอลลาร์ได้เอามานำเสนอให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชมกันนะครับผมสำหรับตัวเลขแนวทางของพ่อแคร์นะครับได้มาจากทั้งช่องเมเกตพาโชคพี่น้องนะครับผมคันผู้ใดอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมหลายกว่านี้นะครับสามารถเข้าไปติดตามรับชมทางช่องแม่เกตพาโชคได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับผมบ่ต้องเสียเวลากันโดนนะครับเฮาสิมาเบิ่งสถิติตัวเลขของพ่อแคไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับผม ดอลลาร์ได้เอามาให้เบิ่งสองงวดนะครับงวดวันที่สิบหกมีนานะครับกับหนึ่งเมษายนเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมอันนี้เป็นงวดวันที่สิบหกมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องนะครับของพ่อแค่เพิ่นที่ให้มา เป็นหลักหน่วยล่างเน้นล่างเน้นหลักพี่น้องนะครับผมกล้าการันตีอีหลีนะครับผมอาจจะมีเขาเนี่ยรุดน้ำปะปนกันไปนะพี่น้องนะครับผมงวดวันที่สิบหกมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ เลขที่ออก นะครับผม หกสองหก แล้วก็ เจ็ดแปดล่าง นะครับ ของพ่อแค่นะครับปักหลักหน่วยนะครับแต่บ่ได้จับคู่เจ็ดแปดพี่น้องเพิ่นจับคู่แปดเจ็ดนี่ครับ เป็นที่น่าเสียดายนะพี่น้องมันกอดข้อกันมาเลยปกติมันถือบ่ค่อยมานํกันนะครับตัวเลขของเพิ่นขันมากก็โดนๆมาเทื่อนึงอันนี้เป็นงวดวันที่ สิบหกมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับบ่หลายคู่บ่หลายชุดนะครับคัน เอฟ ซี ไปกลับก็อาจจะมีโชคนะครับผมเพราะว่าพอแค่เพิ่นให้มาเป็นล่างอย่างเดียวนะครับผม เดี๋ยวเรามาเบิ่งงวดที่ผ่านมากันแล้วกันนะครับงวดวันที่หนึ่งเมษายนนะครับอันนี้เป็นงวดวันที่หนึ่งเมษายน นี่ครับ เลขที่ออก นะครับหนึ่งเมษายน สี่แปดหนึ่งกับเก้าศูนย์ หลุดไปนะครับผมของพ่อแค่หลุดไปเนาะพี่น้องเนาะนะครับเพราะว่าเพิ่นไหล่าง มาขึ้นบนตกกลับนะครับ ก็ถือว่าหลุดนะครับผมเพราะว่าตัวเลขของพ่อแค่เนี่ยเพิ่นจะเน้นล่างแล้วก็เน้นหลักด้วยนะครับผมบ่เป็นหยังนะครับงวดนี้เฮามาตามกันต่อมาชมกันใหม่แล้วแต่มักแล้วแต่ชอบพี่น้องเบิ่งเป็นแนวทางเบิ่งประกอบกับเจ้าอื่นๆนะครับผมคันโดนใจตรงใจก็จังเอาไปพิจารณานะครับเดี๋ยวเราสิมาเบิ่งงวดวันที่ สิบหก เมษายนนะครับ กับอากาศร้อนๆเนาะพี่น้อง <laughs> นะครับ ผู้ใดเฮ็ดงานในห้องแอร์ก็สิสบายแน่เนาะพี่น้องเนาะนะครับผู้ใดเฮ็ดงานตากแดดตากลมเนาะโอ้ย คือจั่งสิเมื่อยคือจั่งสิลำบากแรงนะครับผม งวดวันที่ สิบหก เมษายนนะครับเดี๋ยวดอลลาร์ขึ้นหน้าจอให้เบิ่งไปนำกัน นะครับ ขึ้นมาเลยอ่านี่ครับผม สิบหก เมษายนเดี๋ยวเขียนให้เบิ่งขึ้นหน้าจออาจจะโตบ่ใหญ่ปานใดนะครับ ดอลลาร์เลยสิลอกให้เบิ่งไปนำกัน สิบหก เมษายน สองห้า หกเจ็ด นะครับผม พ่อแค ช่องหลักๆนะครับที่ตามแนวทางของพ่อแคก็ เป็นช่องแม่เกดได้พี่น้องนะครับผม ผมดอลลาร์ก็ได้มาเพียงตัวเลขแนวทางเท่านั้นนะครับส่วนรายละเอียดอาจจะบ่มีหลายปานใดนะครับ ท่านผู้ใดอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมหลายกว่านี้นะครับก็สามารถเข้าไปติดตามรับชมได้ทางช่องแม่เกดพาโชค อีกหนึ่งช่องทางก็แล้วกันพี่น้องนะครับ ฝากไว้น้ำกัน นะครับ พ่อแค่หลักหน่วยล่าง ปักหลักให้พร้อมแล้วก็เน้นล่างให้พร้อมพี่น้อง นะครับ งวดนี้เพิ่นให้มา หกกับห้านะครับ เพิ่นเด่นที่หานะพี่น้องนะ ครับผม เด่นที่ห้า แล้วก็จับคู่ให้ สามห้า สามห้า เจ็ดห้า เก้าห้า นะครับผม แล้วก็สามหก สามหก เจ็ด หก เก้าหก งวดนี้เก้า งวดนี้เจ็ดหกสิบ่มาอีหลีซะบ่พี่น้อง นะครับผม ตรงกันหลายสำนักแล้วนะครับที่ดอลลาร์ได้ลงคลิปไปนะครับผมสำหรับตัวเลขแนวทาง เจ็ดหกนะครับ หกคู่หกชุดคือเก่านะครับสำหรับตัวเลขแนวทางของพ่อแคคันบ่มักบ่ชอบตัวที่คุณพ่อเพิ่นจับคู่ให้พี่น้อง หาตัวมาจับคู่ใส่ก็แล้วกันของพ่อแคส่วนมากเป็นหลักหน่วยนะครับ เน้นที่หลักหน่วยนะครับ บางเทื่อมันก็ออกหลักสิบพี่น้อง บางเทื่อมันก็ขึ้นบนตัวที่เพิ่นจับคู่นะครับผมเอาคุณพ่อเพิ่นก็ให้มาตามสูตรคำนวณเนาะพี่น้องเนาะนะครับมักชอบจังใดก็จังค่อยเอาไปพิจารณาในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็แล้วกัน นะครับผมบ่มีผู้ใดฮู้ดอกพี่น้องว่าเลขสิออกตัวใดนะครับผม หกคู่หกชุดเท่านั้นนะครับ สิบหก เมษายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พอแค่หายมาหลักหน่วยล่างนะครับเน้นล่างปักหลักหน่วยนะครับผมหกกับห้าพี่น้อง นะครับเด่นที่ห้าคันผู้ใดบ่มัก ห้าเอาหกไปพิจารณานะครับแล้วก็จับคู่ให้สามห้าเจ็ดห้าเก้าห้า สามหกเจ็ดหกเก้าหก บ่มักตัวที่คุณพ่อเพิ่นจับคู่ให้พี่น้องนะครับเอาตัวเลขของคุณพ่อเพิ่นไปจับคู่ใส่กับตัวที่เฮามีอยู่นะครับผม แคปหน้าจอเลยพิจารณาเป็นแนวทางเบิ่งกันแล้วกันนะครับผมต้องขอขอบพระคุณ ทางช่องแม่เกดพาโชคนะครับที่ส่งนำตัวเลขแนวทางดีๆเด็ดๆมาให้กับดอลลาร์ ชาแนล เอามาฝาก เอฟ ซี พี่น้องนะครับขอบพระคุณพ่อแคร์นะครับที่แบ่งปันตัวเลขแนวทางนะครับผมแล้วก็ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องดอลลาร์ ชาแนลนะครับผมขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องนะครับผมถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่สิบ่ได้พลาดชมคลิปใหม่ๆแนวทางดีๆเด็ดๆจากทางช่องนะครับผมรอติดตามรับชมคลิปหน้านะครับว่าดอลลาร์เสี่ยวแนวทางของสำนักใดมานำเสนอให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชมกันนะครับผมแล้วพบแล้วพอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ